ไปบ่ ไปบ่ลูก ผู้ใด ผู้ใด <laughs> ผู้ใดมัด ผู้ใดมัดบักหลาไว้กับอันนี้ <laughs> ผู้ใด ใครบังอาจ ใครบังอาจมัดเนาะ มานี่ลูกมา มา มา ไปกับแม่ มาแม่พาไป ไป ไป แม่อุ้ม มา ให้ดีๆ ไปก่อน ดีๆ ไปก่อนเลย ดีๆ ไปก่อน
นี่เอานี่ไว้ให้รางวัลหมาเวลามันเฮ็ด
ดีๆ อู้ ไปไสมานี่ ไปไสมานี่ คือมอมแมมแท้ จิกกุมงัดเขาแข้วเหียนๆ
ต้องไปตามรถก็ ตามรถกล้อง
แต่นี่ดี
เอามาเร็ว มา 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 ดีๆ มา ดีๆ มา เออ มาเร็ว มา มา
ว้าย แค่อันนี้อ่อน ไม่ ไม่
แค่อันนี้มันพัง
หมอด
หมอดจอมัน
บ่แล่นแล้วบ่ กินก่อนบ่ บ่แล่นแล้วบ่ บ่แล่นแล้วบ่หำ <laughs> บ่พากันแล่นแล้วบ่ ได้อิหยังกิน บ่แล่นแล้วเว้ย บ่แล่นแล้วเว้ย บรรยากาศยามมื้อเช้า <laughs> บ่พากันแล่นแล้ว กินก่อน เอาที่สบายใจนะครับ เด็กๆ กินก่อน บ่เกี่ยวเลยกับแล่น ไอหมูน่ารัก หมูน่ารัก โอ้โห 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 หมู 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 เดี๋ยวป้านางเอาบรรยากาศยามมื้อเช้าให้เบิ่งค่ะ ไปแล้ว ปะ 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 วันนี้ เขาบอกว่า ในตำบลจานจะมีฝนตกนะ ประมาณ 50% นะ ในตำบลจานนะคะ มันขึ้นในโทรศัพท์ ขึ้นว่าตำบลจานสิมีฝนตกค่ะ ตกก็ตกตัว อ่ะ จักแม่นบ่แม่น ตอนนี้ก็คือ เงียบสงบ เมื่อคืนบ่ฮู้ว่า ป้าวันนอนจักโมง ได้ยินแต่เสียงเว้าแจ้ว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 อยู่ ป้านางหลับเรียบร้อยแล้ว มี รู้สึกตัวได้ยินแว่วๆ อะ ตื่นขึ้นมาก็ยังได้ยินเสียงป้าวันเว้าอยู่ ตี 2 ตี 2 บ่ ตี 1 ตี 2 เพิ่นได้นอนบัดนี้ จั่งซี้นะ เดี๋ยวก็จะพาวิ่งค่ะ เพราะว่าให้เอาดีดีออกก่อน ออกไปพร้อมกันบ่ได้ ย่องกันค่ะ ย่องกันค่ะ มาพาตัวใดตัวหนึ่งไปได้ไหม พากันไปไสบ่ฮู้ค่ะ เพราะว่าป้านางดูคนเดียวสองตัวไม่ได้ค่ะ เพราะว่าขี้ดื้อแฮงค่ะ เดี๋ยวจั่งพาหมูวิ่ง แต่ว่าลุงเดียพาน้องไปเข้าห้องน้ำแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพยากรณ์อากาศจะแม่นไหม หรือว่าในโทรศัพท์ตั๋ว เอาบรรยากาศยามมื้อเช้าให้เบิ่งค่ะ พ่ออาชิตะ เสือมื้อคืนกินบ่เบิดเด้อค่ะ เสือหลาย โอ้ย โอน กระโดดดังอึบโลดนะ <laughs> ดีดี ขี้ดื้อแฮงเลยค่ะ ขี้ดื้อหลาย น้องซนนะคะ น้องซนมาก ระวังรถเนาะ เข้ามา หมู หมู ไปบ่ ไปบ่ลูก หมู อย่าเล่น ขี้ดื้อแฮง ดูบรรยากาศตอนเช้าๆ อย่าได้ดีดี หมูกำลังสิเป็นบ่าวเด้ เดี๋ยวหมูจัดการเด้ หมูกำลังเป็นวัยรุ่นเด้ อย่าได้ดีดี นั่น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  <laughs> หงุดหงิด <laughs> หงุดหงิดแบบ อย่างแรง เอาไงดีวะ ขาก็สั้น อื้อหือ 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 พี่นาง พี่นาง เบิ่งสภาพพี่นาง <laughs> ดูสภาพพี่นาง เบิ่งเบิ่ง หมู พี่สะใภ้นะหมู ไปไหม ตกลงน้องจะไปไหม
ตอนล่างก็ตดหวาน
ไปไหม
โทรศัพท์ยังฉันก็ยกขายังมากอดขาฉันเล่าเย็กเย็กเมื่อคืน โอ้โห อาจเป็นนะ เดี๋ยววันไหนเดี๋ยวก็จะว่า
อึดอัดบ่อึดอัดบ่ อึดอัดบ่หมอ
หืม
หึ
วันไหนเดี๋ยวพ่อสอนเล่นบ้างนะมึง
อึดอัดบ่หมอ อึดอัดหงุดหงิด
ไปนะ
เมื่อกี้อันเพิ่นอ่านกินอัน ดีๆค่ะ อย่าบอกนะว่าไอ้หมูเองจะเป็นหนุ่ม
ได้ถึงมันจะปีนึงแล้วหมามัน
ยังเป็นหนุ่มยังไม่ได้ น้องยังเป็นเด็กอยู่ น้องเป็นเด็กอยู่นะลูก
ลำโพงอยู่ไหน
อาการหงุดหงิด หือ
ลำโพง
อยู่ในรถ
วางต่อดีกว่า
อาการหงุดหงิดกระวนกระวาย อย่าบอกว่าน้องจะเป็นหนุ่มนะ เมื่อกี้เนี่ยอ่านกินดีดีนะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันค่ะว่ามื้อนี้ สิมีฝนตกคือเพิ่นว่าไว้บ่เหมือนที่พยากรณ์ไว้ เขาบอกในตำบลจานจะมีฝนตกนะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันค่ะ เขาเจ้าสิแม่นบ่ อันนี้ยังไม่ได้แก้เชือกน้องนะคะ เพราะว่าดีดี้ยังอยู่ใกล้ๆ คือถ้าแก้แล้วกระโดดลงไปแน่นอนค่ะ ยองกันเพราะ ไอ้หมูนี่ก็คือตอนเนี้ย อยากลงมาก อยากลงมากค่ะ อยากลงไปหาดีดี้ อยากไปวิ่งอย่างสินะ แต่ไปเข้าห้องน้ำแล้วค่ะ น้องไปเข้าห้องน้ำแล้วค่ะ มองหน้าใครมองหน้าลุงเดีย <laughs>
ตา
หยุด <laughs> มองหน้าลุงเดีย น้องอยากไปอยากไป รถหลายลูกรถหลาย บ่ข้ามโฆษณานะคะเบิ่งโฆษณาให้ป้านางนำค่ะ คืนป้านางนอนเกือบตีหนึ่งนะ แต่ไม่รู้ป้าวันน่าจะตีสองตีสาม เว้าเรื่องผีอิหยัง ฟังบ่รู้อัน5 ทุ่ม5 ทุ่มกว่าก็เริ่มแบบ
รู้ว่าต้องมานอนแล้วมากวนคนนอน
5 ทุ่มก็เริ่มง่วงแล้วค่ะ ทีนี้พออาชิตะ เราก็อยู่หมอกับหมอลำหลายเราก็บ่ง่วงแล้ว เราก็เป็นมนุษย์กลางคืนไปแล้ว แต่เราล่ะ เราไม่ไหวแล้ว ลุงเดียเข้ามานอนก่อนเพื่อนเลยค่ะ ต้องมีคนใดคนหนึ่งนอนเป็นเพื่อนไอ้หมูนะคะ ไม่งั้นน้องจะไม่นอนแล้วก็นั่ง เฝ้านั่งแนมทางนะคะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า เอาหมูอ่ะ ไปลูกวะไปไป เตรียมอาหารให้เด็กๆก่อนค่ะ พออาชิตะเราก็นอนบ่ทันตื่นค่ะป้าวันก็บ่ทันตื่นจ้ะ
ข่าวสดออนไลน์
สวัสดีค่ะ เมื่อกี้บักหมูนะ อ่านกินดีๆนะ แต่ป้านางไม่ให้เห็นภาพนั้น มันเป็นภาพที่ไม่เหมาะสม <laughs> อ่านกินดีๆ บ่ได้ไล่หนีไล่หนี ไล่หนีคนละทางเบิ่งว่าเพิ่นอยากออกเพิ่นอยากออก เป็นไปบ่ได้ดอกบักหมูยังเป็นเด็กน้อยอยู่ค่ะ ยังไม่ถึงขวบเลย ไปหาอ่านกิน แล้วเบิ่งบ่เบิ่งบ่เบิ่งเพิ่นบ่เบิ่งเจ้าของ แก่เข้าไปเสือกไป แก่ไป เบิ่งเบิ่งเบิ่ง คือสิเก่งแท้ แขวเหี้ยนๆ ผูกแน่นค่ะผูกแน่น ผงาพะเงย <laughs> น้องอ้วน หมออ้วนค่ะ อัน น้องที่ขายกับข้าวนะคะรถ พุ่มพวงเมื่อกี้บอกว่า เมียเพิ่นเห็นอัน บักหมูในคลิปแล้ว เมียเพิ่นอยากได้พันธุ์นี้ค่ะ แต่ที่บ้านก็มีหลายตัวแล้ว แต่ว่าอยากได้พันธุ์นี้ ที่บ้านก็มีเป็นสิบๆตัวค่ะ แต่อยากได้พันธุ์นี้น่ารัก เป็นที่มาที่ว่ามี FC หลายๆท่านบอกว่า สุนัข เล็ก หมาน้อยเนี่ยค่ะ พันธุ์นี้ขายดีค่ะ เพราะตั้งแต่ บักหมู <laughs> บักหมูเป็นดาราเนี่ย
คราวนี้บ่งบอกถึงว่า
บักหมูเป็นดาราน่ะก็คือแบบ คน เลี้ยงสุนัขอะ เขาบอกขายดีมากเลย เขาบอกขายดีเบิ่งนอนเบิ่งลุงเดีย นอนดูลุงเดีย
อะไร อะไรกันดี
ดูนอนดูลุงเดีย ไม่พาไปอ่ะ
อ๋อ
ไม่พาวิ่ง มันเจ็บไหล่
ว่าวิ่งอะไรจะลุงเดียตำเมียอยู่มั้งเลย
จะเอาลุงเดียทำเมีย
กระโดดขายิกยิกยิก โอ้ยไอ้หมู
<laughs> ลุงเดียบอกไอ้หมูจะเอาลุงเดียทำเมีย ไม่ได้ต้องเป็นเด็ก ห้ามบ่ทันให้เป็นบ่าว กระวนกระวายหงุดหงิด ใครก็ได้หมดใช่ไหมตอนเนี้ย
ไปไปไปไหมไปไหม ไป ไปไหม ไปไม่ไป
สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะ
ดีดีเดี๋ยวดีดีก็โวยวายเพราะฉันจะเอาตูง
สวัสดีค่ะบ่ข้ามโฆษณานะคะเบิ่งโฆษณาให้ป้านางนะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวค่อยลงคลิปให้ดูใหม่ค่ะ
จูงให้หมูไม่ได้เลยโวยวาย